ว้ายว้ายแตกกระจาย โอ้โห
ผมมีเรื่องที่อยากเสนอเนาะเดี๋ยวจะมีเป็นคลิปหลายๆช่วงหลายๆตอนขึ้นมาก็อย่างที่บอกนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับสิ่งที่ผมนำเสนอแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดหรือทางบรรเทา จากผู้ที่ประสบภัยนะครับช่วงที่ผ่านมาเองไม่ว่าวันนี้เองจังหวัดลู่ปางของผมก็มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเนาะ มันก็อยู่ในช่วงของฤดูฝนอยู่นะครับก็คือตั้งแต่พฤษภาจนถึงปลายเดือนตุลานะครับ อยากจะบอกทุกท่านนะถ้าจังถ้าทุกช่วงหน้าฝนของท่านประสบภัยในเรื่องของน้ำท่วม ก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นพยายามหาช่องทางในการที่จะสื่อสารไปยังผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองเช่น หัวหน้าชุมชนเนาะเราเราปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเขามีหน้าที่พูดแทนนะครับพูดแทนชุมชนใครที่เป็นหน้าที่ผู้แทนอ่ะต้องพูดแทนนะครับเราก็ต้องไปหาคนนั้น ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านสจ สท แล้วก็อบจ เอาเป็นว่าไล่มาเรื่อยๆจนจนไปสุดทางของท่านนะเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนั้นก็อยากที่จะไม่ได้รับผลกระทบแบบนี้ซ้ำอีกนะครับเราต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งเนาะเราเป็นผู้เสนอปัญหาขึ้นไปนะครับ มีเป็นทำหน้าที่เป็นผู้เสนอและผู้ติดตามเนาะทำให้เต็มที่ทำให้ถึงที่สุดแล้วครับ ไม่ไม่ต้องไปคิดว่าทำไปแล้วผลลัพธ์จะไม่ได้ขอให้ท่านทำขอให้ท่านเสนอรวมกลุ่มกันพูดคุยแล้วก็ส่งหนังสือไปนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างเราต้องเข้าใจว่าอย่างสจเองอ่ะเขาก็มีหน้าที่ในการประสานงานถ้าไม่มีเรื่องจากเราไปเขาก็ไม่มีเขาก็ไม่สามารถที่จะสร้าง ไอ้ตัวเรื่องว่าชาวบ้านตรงจุดนั้นตรงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับแต่ว่าที่รับทราบมาก็คืออยากให้ชุมชนและเขตหรือคนที่เป็น ที่ใหญ่ตรงนั้นอ่ะก็ขอทำหนังสือส่งไปยังสจเนาะ แล้วก็สจเขาจะประสานงานไปยังหน่วยงานอื่นต่อไปหรือสทก็ได้นะครับคนที่ดูแลทางหน่วยของเทศบาลของท่านเอาละผมมีประมาณเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาชมคลิปดูนะครับว่า ทำไมผมถึงอยากที่จะเสนอเผื่อเป็นอันนึงที่เอาไว้ช่วยชาวบ้านจริงๆเนาะ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ได้รับการช่วยเหลือจากทาง ผู้ที่มีผู้ที่มีตำแหน่งทางการเมืองอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามีสิ่งนี้เข้าไป โดยการใช้งบของจังหวัด ของของคนที่พอที่จะมีงบประมาณในการจัดซื้ออย่างน้อยถ้าในพื้นที่นั้นเกิดเหตุการณ์ซ้ำซึ่งที่ผ่านมามันก็เป็นข้อชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งว่า ปัญหา น้ำท่วมยังไงก็ต้องเกิดซ้ำนอกจากว่าปัญหานั้นได้มีการปรับปรุงแก้ไขที่รากของปัญหาแล้วนะครับอย่างของกรุงเทพเองผมได้มีการติดตามในเรื่องของสก.